ทุกคนครับตอนนี้เราถึง
ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กับที่แรกทุกคนเห็นความอลังการข้างหลังไหม เห็นไหม
เห็น
มันคืออะไร
คือวัด
อ่าน
คือ
คือ
อันนี้มันเป็นพิพิธภัณฑ์นะความจริงอันเนี้ย
อ๋อ
ตรงนี้เป็นส่วนของ
อ๋อ
อันนี้ไงพิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์ของวัด
ใช่
ที่เราสามารถเข้าไปดูได้
เออว่ะแล้วเราก็ไปอ่านสกไกลเลยนะพิพิธภัณฑ์หงส์หลวงแสงแก้ว
ใช่ครับ
ซึ่งตั้งอยู่ในวัด
ซึ่ง
ใช่ครับ
วัดพระแก้ว
วัดพระแก้วเอสเชียงราย
วัดพระแก้วที่เชียงรายนะครับซึ่งวัดนี้ก็เป็นอีกวัดหนึ่งแล้วที่ สวยนะครับ
ดูดีมีสง่าราศี
ใช่
<laughs>
คือเชียงรายเนี่ยเป็นเมืองที่วัดสวยมากสวยทุกวัดนะครับผม
มีศิลปินเยอะอ่ะ
ใช่ว่าไงลูกว่าไงคะ อ่ะ วัดนี้สวยไหม
สวยไหม สวย
สวยใช่ไหมคะสวยมากใช่ไหมคะ งั้นบอกสิเดี๋ยวเราจะพาไปไหว้พระกัน
ไหว้พระ
โอเคเอามือปิดกล้อง โอ้โห ปิดแรงมากเลยลูกเล่นแตก อ่ะแล้วตอนนี้นะครับที่ทุกคนเห็นเนี่ยข้างหลังเราเนี่ยจะเป็น ที่ประดิษฐานขององค์วัดพระแก้วนะครับซึ่งเป็นชื่อที่มาของวัดนี้ ก็นี่ข้างหลัง สีเขียวห้องสีเขียวใหญ่มาก
สีเขียวเป็นมรกตเนี่ยเหรอ
ใช่เขาเลยเรียกว่าพระแก้วมรกต
ที่มันสะท้อนนะนะ เออสวยดี
สวยดีสวยดี
สวยนะ แต่ส่วนเรื่องประวัติลงลึกเนี่ยถ้าใครอยากรู้ก็
Search Google
Google นะครับเพราะว่า
ตัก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 
อย่างนี้นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปไหว้แล้วก็ชมบรรยากาศข้างในของที่ประดิษฐานของวัดพระแก้วนะครับผมโอเคไป
อากู
และเมื่อกี้นี้นะครับที่เราไปเห็นเราไปขอพรกันเนี่ยก็คือหลวงพ่อทันใจก็คือหลวงพ่อทันใจนะครับซึ่งเขาจะขอเรื่องให้โชคให้ลาภเกี่ยวกับธุรกิจ
เออเกี่ยวกับการงาน
ใช่อะไรประมาณนี้
หน้าที่ของตัวเอง
ใช่นะครับ
อาชีพ
เออนั่นแหละ
นั่นแหละ ก็ประมาณนั้นนะฮะ ก็เดี๋ยวที่จริงๆที่วัดนี้เนี่ยเขายังมีอีกจุดหนึ่งให้เราไปดูก็คือพิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์
ใช่ที่เรายังไม่ได้เข้าไปถ่ายนะครับผมก็เดี๋ยว เราจะถ่ายมาให้ดูแล้วกันแบบคร่าวๆนะครับผมเราจะไม่ได้รีวิวอะไรมากเพราะว่าเราจะไม่ค่อยมีความรู้ด้านนี้นะครับ โอเคก็เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเราถ่ายพิพิธภัณฑ์แล้วเดี๋ยวเราตัดไปที่ต่อไปเลยกันนะครับโอเคไป และนี่ก็คือทั้งหมดของ
พิพิธภัณฑ์
insert นะครับผม พิพิธภัณฑ์ ซึ่งผมเดินถ่ายเองแล้วเขาบอกว่า อากาศหนาวทำให้เราเหนื่อย
ที่เหนื่อย ไม่ที่เหนื่อยเพราะว่าบันไดพิพิธภัณฑ์สูงมากหลายขั้นมาก
ก็หลายขั้นแหละจริงๆอ่ะ
บันไดมีขั้นเดียวไม่ได้
พูดอีกก็ถูกอีกอ่ะจริงๆอ่ะ โอเคก็เท่านี้เดี๋ยวที่ต่อไปเนี่ยที่เราคิดว่าจะไปกันเนี่ยน่าจะเป็นสิงห์ปาร์ค
สิงห์ปาร์ค
ก็คือเป็น theme park นะครับของบริษัทของเครือ
สิงห์
เปลี่ยน feel บ้างเพราะว่าเราอยู่วัดมา2วันละ นะ โอเคเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยน feel บ้างไปเป็น theme park สนุกสนุกว่ามีกิจกรรมอะไรให้เล่นบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม
พี่ก้องจะเดินชนแล้ว
ชน
ไม่มีใครบอกเลย
เมื่อกี้นี้
ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่สิงห์ปาร์คเราก็เลยตัดสินใจกันอยู่ว่าเราจะเอายังไงดีเราจะนั่งรถรางไปแต่ว่ามันเขาบอกว่ามันจะทัวร์นานหน่อยนะฮะแล้วก็หรือว่าเราจะเช่ารถกอล์ฟไปเองเราติดตามนะครับว่าเราจะไปยังไงต่อไปไป ไฮไลท์ของเขาเนี่ยจะมีทะเลสาบบ่อหงส์นะครับ
ไร่ชา
ไร่ชา
โรงเพาะเห็ดถั่งเช่า
มีบลูเบอร์รี่นะครับ
บลูเบอร์รี่พืชสมุนไพร
แล้วก็มีสวนสัตว์ศูนย์กีฬา
ศูนย์กีฬาและสันทนาการ Sport and
ไปตอนนี้รถ
ไปเร็ว
Recreation
มาแล้วทุกคน
รถมาแล้วรถ
Center
รถมาแล้วทุกคนไปเร็ว แล้วตอนนี้นะครับเราก็มาถึงบนรถแล้ว เป็นรถนำเที่ยวนะครับรอบเรามาถึงรอบกี่โมง
11:45
ใช่ 11:45 เขาจะพาไปชมจุดไฮไลท์ต่างๆรอบไร่สิงห์เลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรพันกว่าไร่เลยเหรอ เวอร์ใช่
พันกว่าไร่เนี่ยนะ
ทุกคนบริษัทสิงห์มีชื่อว่าอะไรให้ทายให้ทายให้ทาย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  ทาย
สิงห์คอร์ปอเรชั่น
สิงห์บุรี
บุญรอดคอมบิเนชั่น
สิงห์บุรี
เล่นไปแล้วมุกเนี้ยเล่นซ้ำไม่ได้เอ้า
สิงห์บุรี
เราก็มาถึงจุดแรกนะครับทะเลสาบบ่อหงส์เขาบอกว่ามีให้อาหารปลา
นี่เลย
ราคาก็1ถัง20 บาทนะครับ3ถัง50 บาท6ถัง200นะครับ
เขาบอกไว้เหรอ
6 ถัง 6 ถัง100
ไม่
<laughs>
สมองยังไวนี่บ่อน้ำมีแพที่เหมือนอากามิที่ก้าวชอบกินนะแพ
เดี๋ยวถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปโอมากาเสะย้อนมาดูนะว่า
ใช่ย้อนไปดูได้ครับคลิปโอมากาเสะอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะ
แปะทุกคลิปเลยนะโอมากาเสะเนี่ย
แปะทุกคลิปเรา tie-in ทุกคลิปครับในคอลเลกชันคลิปของเรามียาวมาก นะผมประมาณ8คลิปถ้วน นะผมก็ถ้าใครยังไม่ดูก็สามารถติดตามได้ครับช่องไปกับกายฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับช่องไปกับกายด้วยครับ แต่ไปที่ต่อไปกันเลย
ขายบ่อยเกิน
ตรงนี้ก็เป็นสวนสัตว์นะครับผมไปเดี๋ยวเราลงไปดูกันว่าข้างล่างมีอะไรบ้าง
ยีราฟยีราฟ
ใกล้มากครับผม
ใกล้จริงแบบว่า คอมันจะมาชนเราอยู่แล้วอะ
โอ้โหทุกคนดูนี่ดิ
ดู
ใกล้มากทุกคน
อย่างใกล้
อย่าจิกกล้องนะลูกไม่เอานะลูก
ดู
ก็ละ20 บาท
ตอนนี้น้องก้าวก็กำลังจะพาไปให้เพื่อนก้าวนะครับ ที่มีเขาแล้วก็เดินสี่ขา
เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นเพื่อนพี่กาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นะครับ
อันนี้เพื่อนสนิทพี่กายนะโอ้โหเรียนกันมาตั้งแต่เด็กอะ ไถนาเก่งด้วยตัวนี้
ตรงนั้นดีกว่าตรงนั้นร่มก้าวร้อนถ้าทางน้องจะหิวมากอ่ะดูหน้าน้องสิ
เขาเน้นย้ำด้วยนะว่าก่อนกินแกะเชือก
น้องหิวมากเลย ก้าวเข้าใกล้ๆดิก้าว โอ้เนี่ยนะครับกิจกรรมสนุกๆของเราในวัยเด็กนะครับ ก็ประมาณนี้ให้อาหารนู่นให้อาหารนี่ก็สนุกดีฮะ
มีจิราฟมีม้าลายด้วยนะหุยหุยแต่ว่าเราไม่ได้ให้นะหุยหุย
นะครับผม แต่ว่าเมื่อกี้มีคนเขาให้แล้วรู้สึกเหมือนน้องจะอิ่มไปหน่อยวัวแดง
บัวแดง หุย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 
นี่นะครับ บุคคลผู้ชอบแกล้งสัตว์แล้วก็โดนสัตว์แกล้งเป็นประจำ
เข้าใจนะว่าหิวแต่ว่าใจเย็นก่อน
เราต้องแกะอันนี้ออกก่อนใช่ไหม
โอ้ช้ามากเลยครับทั้งคู่คุณทั้งคู่ตากล้องรอนะครับเนี่ยโอเคก็สำหรับ part สวนสัตว์ก็จบเท่านี้นะครับผมเพราะว่ามันไม่มีอะไรเยอะ
หุยหุยหุย หุย
เดี๋ยวขอตัวไปให้ก่อนนะน้องจะกินกล้องนะฮะก็โอเค
หุยหุย
ตามนี้ไป สูงมากทุกคนครับนี่เป็นโชคดีของผมครับ ที่ผมเกิดมาอ้วนนะครับเล่นไม่ได้นะครับ ผมจะส่งตัวแทนขึ้นไปแทนนั่นก็คือน้องชายของผมนี่เอง น้องกล้อง
รู้สึก โชคดีจริงๆ
โชคดีจริงๆนะครับผมทุกคนแล้วก็จะมีอีกคนหนึ่งนะครับตามที่คอมเมนต์บอกก็คือน้องก้าวนะครับ เราจะส่งน้องก้าวขึ้นไปนะครับผมก็เสียใจเป็นอย่างยิ่งนะฮะที่ เราน้ำหนักเกินแล้วเราไม่สามารถเล่นได้ครับ
นี่คือเสียใจแล้วเหรอ
ใช่ <laughs> ไม่เป็นไรครับแต่ผมจะพาทุกคนไปขึ้น ATV แทน ทุกคนครับ หลังจากเราผิดหวังกับการโหนสลิงนะครับ เราก็จะไปขับ ATV แทนนะครับ ซึ่ง ATV เนี่ยที่ขับได้ต้องอายุ 15 ปีขึ้นไปนะครับ ก็คือ น้องก้าวจะขับไม่ได้นะครับ เพราะว่าอายุยังไม่ถึง 15 แต่ว่าน้องก้าวเนี่ยจะซ้อนผมไปเดี๋ยวผมจะให้น้องก้าวเป็นคนถ่ายกันว่า ความมันเนี่ยมันขนาดไหนนะ ATV โอเคเราไปดูกันเลย ทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่บน ATV ครับ เรากำลังจะไป บุกป่าฝ่าดง นะครับผม แดดก็ร้อนพอสมควร แต่เราไม่หวั่นครับผม ไป เราจะให้ทุกคนเหมือนไปกับเราด้วยวิลลี่ขับช้ามากเลย ไปนะครับ ไปแบบไม่มีเบรกไปนะครับ โอ้โหทุกคนพี่มาดูไร่ชาตรงนี้
ไร่ชาทุกคนครับตอนนี้เราอยู่กลางไร่ชา
ใช่เราอยู่กลางไร่ชา
ที่สำหรับ คือถ้าใครไม่ได้นั่ง ATV หรือว่านั่งรถทัวร์มาแบบนี้ก็เข้าไร่ชา
ใช่ข้างบนเย็นมาก อากาศเย็นมากๆครับ ทุกคนดูนี่ คืออยากจะอยู่ตรงนี้สัก2 ชั่วโมงอ่ะ ดีมากๆเลยฮะ
แต่ว่าถ้าอยู่สองชั่วโมงเด็ก คน
ทุกคนผมมีอะไรจะให้ดูครับ นี่คือจุดสูงสุดของสิงห์ปาร์ค
ฟ้าด้วย
โอ้ยแสบตา เห็นทุกอย่างเลย สวยมาก สวยสุดๆไปเลย ทุกคนครับ ตอนนี้เราได้กลับมาจากกิจกรรม ATV เรียบร้อยแล้ว และเราได้ผลสรุปว่าเราต้องรีบไปขึ้นดอยตุงครับ อ๋อ เขาจะมีเทศกาลวันพรุ่งนี้นะวันนี้เขาจะเหมือนปิดดอยจัดงานนั่นแหละของเขานั่นแหละครับ
ATV เมื่อกี้นี้
มันพะยะค่ะ
มันมาก ATV นี่มันมาก ไป อ่ะแล้วตอนนี้นะครับ เราก็ออกมาจากสิงห์ปาร์คแล้ว ผมจะมาสรุปให้ฟังว่าสิงห์ปาร์คเนี่ยน่าไปหรือไม่
น่าไป
น่าไปครับคุ้ม <laughs> โดยเฉพาะ ATV นี่คุณต้องเล่นเลย ไม่ต้องซื้อรอบใหญ่นะครับ ซื้อแค่รอบเล็กก็พอ 200 แล้วตอนนี้ครับ เราก็มาอยู่ที่ไหนทุกคน
ดอยตุง
ที่ไหน
ดอยตุง
ดอยตุงก็นี่นะครับ ตรงนี้เขาก็จะมีบอกอยู่ว่า ค่าเข้าชมเนี่ยเท่าไหร่ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามาพักที่ดอยตุงลอดนะครับ เราก็เลยได้เข้าชมฟรี
ฟรีเหรอมันไม่ได้ลด10
ฟรี
บาทอ่ะ
ฟรี
ใช่เหรอ
เข้าสวนอะฟรี แต่ว่าที่พวกอันอื่นอะต้องซื้อเพิ่ม
อ๋อ
ใช่
อันนี้ก็คือ museum ก็เข้าชมพิพิธภัณฑ์ทั่วประเทศ
บัตร museum เป็นอย่างนี้นะครับ
<laughs> ปิดตา
นั่นแหละ
ตอน
แล้วก็มีอันนี้ด้วยครับ ที่เขาเป็นไฮไลท์ของที่นี่ เป็นดอยตุง Tree Top Walk สะพานเดิน เรือนยอดไม้ดอยตุง ตามนี้นะครับผม
อากาศดีมากตอนนี้
ใช่ อากาศแบบกำลังแบบ
เย็นสบายเย็นสบาย
ใช่ครับตัดเลยตัดเลยตัดไปข้างในสุดเลยตัดเลย
ติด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 
ไปพระตำหนักก่อนไหมคะ ตรงนั้นจะปิดก่อนนะคะ และตรงนี้ทางเข้าจะปิด6
ค่ะ
โมงแต่ว่าทางออกไม่มีเวลาปิดค่ะ
อ๋อแล้ว zipline อะครับ
อ๋อ
zipline รอบสุดท้าย4:20
โอ้นี่จะ4:20แล้ว
ใช่ค่ะ
เราลงไปเล่น zipline ก่อนไหมอ๋อครับทุกคนตอนนี้เราต้องแข่งกับเวลานะครับ
ขอบคุณค่ะเวลาบีบเราอีกแล้ว
เราต้องแข่งกับเวลานะครับผมทุกคนเต็มตัว
เดินไปก่อนเดินไปก่อนเลย
อันนี้คือไป zipline เหรอ
คือเราจะมุ่งไป zipline ก่อนเลยใช่ไหมดูข้างๆตรงนี้สิ
มันอดใจไม่ไหว
เดี๋ยวก่อนทุกคนอย่าเพิ่งตื่นเต้นครับ
เดี๋ยวไป zipline ไม่ทัน
ไปเล่น zipline ก่อนครับทุกคน
ถือบ้างสิ
มา
กล้องหนักมาก
ไปครับทุกคน
ครั้งนี้ก็คือแบบว่าไม่มีอะไรไม่มีแบบข้อกำหนดแล้ว
น่าจะ
ใครจะเล่นได้เล่นไม่ได้ก็คือต้องเล่นแล้วตอนเนี้ย
ขึ้นอยู่กับใจล้วนๆนะครับผม
โอ้โห
โอ้โหหนูดี หนูซิ่งมากเลยลูก ทุกคนครับ เรารีบมากครับทุกคน
ให้ดูตรงนี้ก่อนได้ไหมเนี่ย
แล้วเราก็ลงมาจากตรงนู้นครับถ้าทุกคนเห็นครับตรงนู้นครับ นะครับ
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว เราได้รอบสุดท้ายพอดีเลยวะ
ขึ้นไหมรอบนี้ yes มันมีคนกลัวใช่ไหม
นั่งคาเรนรอ
มาเดี๋ยวเราเปลี่ยนกล้องเป็น GoPro เลยครับ เป็นไงครับความรู้สึก
น่ากลัว
น่ากลัว ใครไม่กลัวนี่สิแปลกทุกคนครับเรากลับตัวไม่ทันแล้วครับเรามาไกลเกินกว่าที่จะกลับตัวได้แล้วครับ
เตรียมพร้อม
เตรียมพร้อมเล่าความรู้สึกหน่อยครับว่าเป็นไง
เฉยๆ
อันนี้กลับไปสวมมาตรงนี้เลย แล้วก็หมุนให้ช่องว่างหงายขึ้นครับหมุนตรงนี้
อ๋อ
แล้วก็สวมมันลงบนเหล็กแบบนี้ครับ
โอเคครับผม
ตรงนี้อีกทีนึงครับหมุนให้มันหงาย
วันนี้ว่าไง
ครับผมสวมขึ้นไปเลย
ไปแล้วนะครับทุกคน ครับ ผมต้องขอจับราวสะพานก่อนนะครับ จัดว่าเสียวครับผม
นี่คือยังไม่ได้เล่น zipline เลยเนี่ย
<laughs>
ไหน zipline
เร็วก้าวเดินเร็ว
มาแล้วครับไปต่อนะครับโอ้ยโอ้ย เดี๋ยว Strength to the forward โอ้ย ตรงนี้เป็นทางลงครับว่าไงบ้างทุกคนเป็นไงบ้าง
สะพานนี้โยกดีจริง
โยกดีมากไป ครับทุกคน โอ้เดี๋ยว
โอ้ไม่น่ามาตรงนี้เลยอยากไปตรงนู้นอ่ะ
เรามาถึงแล้วครับทุกคนต้องใส่หมวกด้วย
ต้องทำหมวกด้วยเหรอ
โอ้โหใจเต้นตุ๊บๆต่อมๆนะครับผม
ไม่อยากไป
ไปเลยครับ ทุกคนไปแล้ว อุ๊บโอ้ เยี่ยมคือผู้กล้าที่กำลังเดินกลับนะครับถ้าทุกคนเห็นจะเห็นเสื้อสีชมพูอยู่ตรงนั้นนะเห็นไหมครับ ตรงนั้นนะครับ ก้าวมาเร็ว
Few moments later.
ทุกคน ของจริงครับน้องก้าว มาแล้วครับอีกคนหนึ่งครับ
ลูกสาวครับ
ฮ่า ฮ่า
สุดยอดไปเลย
ก้าวใช้เวลาไป10 นาทีอะกับด่านเมื่อกี้เนี้ย
จริงเหรอ
เอาแล้วนะทุกคนไป โอเค ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ตอนที่ยังไม่เล่น
หลังจากที่เรา
ตอนที่ยังไม่เล่นมันน่ากลัวมากแต่พอลองเล่นสักครั้งเอ้ยไม่น่ากลัว
สนุกใช่ไหมล่ะ
อืม
สนุกไหม
มันไม่มีความน่ากลัวเลย
ใช่
แต่ตอนที่ก่อนเล่นน่ะคือแบบมันน่ากลัวมากแต่พอแบบได้ลองนั่งจริงน่ะเอ้ยมันไม่น่ากลัวเลยนี่
น่ากลัวนิดหน่อย <laughs> นี่คือผู้พ่ายแพ้ของเรานะหนึ่งวันนี้โอเคไปงั้นเดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกันเลย อ๋อเราลืมบอกไปนะครับว่าตอนนี้เราอยู่ที่
สวน
สวนแม่ฟ้าหลวงโอ้ยมึนหัวมึนหัวมึนหัว เป็นยังไงฮะ
ดอกไม้สวยมาก
ใช่แล้วสวนเขาก็ใหญ่มากด้วย
เขาจัดดีมากเลย
ใช่เลยทุกคน
สลิงสนุกมาก
สลิงจะดุมาก ค่าอันนี้เราเล่นไปเท่าไหร่คนละเท่าไหร่
150ตัวถ้ามีบัตร Museum Thailand 140
ตามนั้นนะครับเราได้ทิ้งเด็กเล็กไว้กับท่านแม่
ซึ่งตอนนี้ท่านแม่ก็หายไปไหนก็ไม่รู้
แต่เราอ๋อเราเจอแล้วว่าท่านแม่อยู่ไหนนะครับผม เดี๋ยว
เดี๋ยวไปก่อนนะเดี๋ยวก้าวขอเครื่องไปดูในนั่นก่อน
ถ้าให้ถ่ายหมดคงจะไม่ได้เพราะว่าสวนมันใหญ่มาก นะครับ ก็ไหนๆเนี่ยเรามาดอยตุงแล้วเราก็ต้องมาไหว้พระคู่บ้านคู่เมืองเขาหน่อยใช่ไหมไปเราจะพาไป
ร้อนจัง
ไหว้พระธาตุดอยตุงกันนะครับผม
ใช่ครับ
คงไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะเพราะว่าทุกคนก็คงรู้อยู่แล้วว่าถ้ามาดอยตุงก็ที่นี่เป็นเหมือนอมัส เป็นที่บังคับนะครับว่าต้องมา
ใช่ใช่ใช่เอามา
หลังจากที่เราได้ไหว้พระธาตุเสร็จแล้วนะครับสำหรับผู้ชายก็
เราก็หนาวมากครับ
อันนั้นหนาวคือทั้งชายทั้งหญิงนั่นแหละ
ใช่ ใช่ครับ
แต่สำหรับผู้ชายนะครับเขาก็สามารถที่จะเดินวน พระธาตุได้นะครับ3 รอบ
สามรอบสามรอบเดี๋ยวเราไปกัน ไปเถอะพูดมากหนาว ก็เหมือนกับแต่เราเดินเวียนเทียนนะครับก็ตั้งจิตอธิษฐานรอบแรกก็พุทโธไป
แต่อันนี้ผู้หญิงห้ามเข้า
พุทโธใช่พุทโธพุทโธ ธัมโม
รอบที่สองนะครับเราก็จะ ตั้งจิตว่าธัมโมไป
ธัมโมธัมโม และในรอบสุดท้าย
รอบสุดท้ายนะครับ
ขันโท
เราก็จะอธิษฐานว่า
สังโฆ
สังโฆไป
อ๋อ สังโค
ก็คือหลังจากนี้เราจะไม่ได้ไปทำอะไรแล้วครับเราก็จะกลับไปกินข้าวก็เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศมาให้ดูก็ไม่ใช่ร้านแบบ อะไรก็เป็นร้านของที่โรงแรมนั่นแหละครับที่ดอยตุงหลอดอ๋อเดี๋ยว
น่าจะเป็นแบบว่า
เราจะมีรีวิวโรงแรมนะครับอย่าเพิ่งปิดใครอยากรู้ว่าดอยตุงหลอดเป็นยังไงมีดียังไง เดี๋ยวรอรีวิวจากเราได้เลย
โอ
รีวิวแบบเรียวๆรายการไปเที่ยวกับกาย
้ ไม่ไหวแล้ว
สวัสดีครับผมบุมชลิตครับผม <laughs> มาถ่ายให้ดูถึงความหนาวครับ หนาวไม่หนาวให้ดูขนาดกล้องยังสั่นเลยครับ หนาวมาก หนาวจัด หนาวจัด ทุกคน ทุกคน ทุกคนหนาวไหม ทุกคนหนาวไหม หนาวไหมทุกคน ทุกคนหนาว
รีบวิ่งขึ้นรถดีกว่าไม่ไหวแล้ว
หนาว ไปเร็วทุกคน อุ้ย
พรที่ขอให้สำเร็จ
แถมไป
เปรี้ยวสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่
<laughs> ส่งไป มันผักมันสดอะ ดีครับ และ ทั้งหมดนี้ก็คือภาพบรรยากาศของร้าน แป๊บนึงนะเผ็ดมากน้ำพริกนุ่มเผ็ดมากครัวตำหนักนะครับผม อ่ะ ก็ไม่มีอะไรแล้วขอตัวไปกินแล้ว หิวมากครับเพราะว่าข้าวกลางวันไม่ได้กินเลย นะถ้าทุกคนสังเกตตามในคลิปเนี่ย เราถ่ายแค่ไหนก็คือเราไปแค่นั้นแหละครับเราไม่ได้ไปนอกเหนือจากนั้นเลยเดี๋ยวเราจะมีรีวิวโรงแรมแล้วเดี๋ยวเราก็จะ
อย่าเพิ่งปิดคลิปนะอย่า
ปิด EP นี้กันนะครับผมไป อยู่เห็นสองคนแบบนี้ผู้อ่อนแอที่แพ้ไปก็น่าจะรู้นะครับจาก Day 1 ว่าเราจะมาทำอะไรกันเราจะมารีวิวโรงแรม
รีวิวห้อง
ใช่รีวิวห้องเอาก้าวไปนำทัวร์เลย ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนก้าว
ตอนนี้อยู่ที่โรงแรม
ดอยตุงลอด
ดอยตุงลอด
อยู่บนพระตำหนักดอยตุงเลยนะครับ
ใช่ครับ
ไปเปิดห้องเข้าไปเอาไม่ต้องเปิดห้องเปิดอยู่แล้ว
นี่ ไม่ต้องเปิดห้องเปิดอยู่แล้ว
เปิดห้องมาก็จะ
รีวิวแบบเรียวๆนะครับ
เข้ามา
เจอกับ
ก็จะเจอกับศพตรงนี้นะ ผู้อ่อนแอ
แล้วก็มีมันเตียงนอนเนาะเตียงนอน
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องไปกับกาย
ใช่เตียงนอน
ตรงนี้นะคะก็จะมีผนังแล้วก็มีทีวีเนาะ แล้วก็เป็นเอซ่อนแอบนะคะคือมันอย่าซ่อนแอบจากอันนี้ก่อน
มีทีวี โอเค
อันนี้ก็มีเก้าอี้มีโต๊ะมีโคมไฟมีแบบที่ใช้แบบ
นะครับ
ห้องเขาก็ค่อนข้างกว้างเลยนะ
ก็ประมาณนี้นะครับ 2,000 ถึง 3,000 ผมจำราคาไม่ได้
ตอนนี้ก็จะเป็นในเนี้ยผมอันนี้ในนี้ก็น่าจะมีตู้เย็นนะ
กาแฟ
ตอนนี้ก็เป็นคล้ายๆแบบที่แขวนเสื้อแต่ว่าถ้าไม่มีเสื้อแขวนก็นั่งพักได้
มาตรฐาน โอเคเขาเป็นที่ใส่รองเท้าที่สำคัญเนี่ย เวลา เรามาเที่ยวที่หนาวๆแบบนี้ที่สำคัญนะครับเครื่องทำน้ำร้อนต้องดี ผมบอกก่อนเพราะว่าเมื่อวานโรงแรมที่เราเจอมา มัน
มีแต่ไม่ทำงานอะนะ
ใช่ครับเครื่องเมื่อวานมัน ไม่รู้มันเป็นอะไรของมันอะเอาเป็นว่ามันไม่ร้อนนะครับ
มันหนาว
แล้วโคตรหนาวครับเพราะว่าอากาศก็เลขตัวเดียวอะแล้วข้างบนมันก็แบบ open air ครับโรงแรมเมื่อวานไม่ได้จะตำหนิหรือว่าอะไรแต่ว่าทุกอย่างดีหมดนะครับยกเว้นเครื่องทำน้ำร้อนอย่างเดียว
ใช่ใช่
นะ อ่ะโอเคก็เท่านี้ ไปออกกันเถอะ ทุกคนเอ้ยนั่ง
อุ้ย
อ่ะ
ยังเด้งแฮะ
แล้ว หยุดสั่นยังอ่ะ เดิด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 
งูทาริพูดมากจัง
ใช่นั่นคือก้าวนั่นแหละ
ไม่ใช่พี่กัน
ใช่ โอเค แล้ววันนี้นะครับอ้าวศพหาย โอเค โอเค เฮ้ยหยุดสั่นก่อน แล้ววันนี้นะครับ เอ้ยก้าว แล้ววันนี้ ก็จบไปสำหรับทริป Day 2 ของเรานะครับผม วันนี้เป็นไงบ้างครับ ความรู้สึกเป็นไงบ้างสำหรับวันนี้ในการเที่ยว
เหนื่อย
เหนื่อย
เราเมืองจ้า
แล้วก็อากาศแบบ ได้ใจอะหนาวได้ใจใครแบบว่าร้อนๆกรุงเทพหนีร้อนมานี่ คือแบบว่าคุณจะอยากหนีหนาวกลับไปกรุงเทพแน่นอนครับ เพราะว่าแม่งหนาวมากนะครับ
แต่ต้องหนีโควิดจากกรุงเทพอีกทีนะ
<laughs> ใช่ฮะจริงๆแผนของเราเนี่ย เรามีแผนว่าเราอาจจะมาแล้วกลับไปไม่ได้ หรือว่าเราอาจจะไม่ได้มา แต่เราเลือกมาแล้วกลับไปไม่ได้จะดีกว่าเพราะว่าที่นี่หนาวมาก
หนีโควิดช่วยชาติ
หนีโควิดช่วยชาตินะครับผมอ่ะวันนี้ก็จบไปสำหรับ Day 2ยังไงเดี๋ยวรอติดตาม Day 3ได้นะครับ ไป
เที่ยวเมืองหนาวแอวเมืองเหนือ
ลืมพูดเลย1 2 3เที่ยวเมืองหนาวแอวเมืองเหนือ
เที่ยวเมืองหนาวแอวเมืองเหนือ